กอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอคอควายอ่านว่าคอคอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอช่อชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ ซซโซอ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอตอประตักอ่านว่าตอถอฐานอ่านว่าถอทอมนโทอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตถออถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอผึ้งอ่านว่าผอฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสมเพาอ่านว่าพอมอม้าอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอลอลิงอ่านว่ารอวอแหวนอ่านว่าวอสอสาลาอ่านว่าสอ สรอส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 ือีอ่านว่าสสเสืออ่านว่าสหหีบอ่านว่าหลจุลาอ่านว่าลออ่างอ่านว่าอหอนกฮูกอ่านว่าห